ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายอาเรส หะมะครับ เดิมอยู่ที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส นะครับ แล้วก็ได้มาย้ายมาอยู่ที่ยี่งอ เพราะว่าได้แฟนที่ ยี่งอนะครับก็เลย มาสร้างเนื้อสร้างตัว ที่หมู่บ้าน ลุโบะบายะนะครับ ในปีสองห้าห้าแปดนะครับ ได้เริ่ม จัด ที่ดินแปลงนาแห่งนี้นะครับได้ขยายมาจนถึงสามไร่สองงานนะครับจากเดิมที่นาก็มาทำแบบเกษตรผสมผสานอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็ในแปลงแห่งนี้นะครับผมได้จัดการ ทำแปลงศูนย์เรียนรู้แล้วก็แบ่งฐานเป็นทั้งหมดห้าฐานนะครับเพื่อง่ายในการมาเรียนรู้จากเครือข่ายแล้วก็สมาชิกในชุมชนนะครับฐานที่หนึ่งนะครับเป็นฐานพืชผักพืชไร่นะครับเราก็มีการปลูกบนดิน ใต้ดินและบนแคร่นะครับเราก็บนแคร่เรามีปลูกผักสลัดนะครับแล้วก็บนดินแล้วก็มีโหระพามีมะเขือมีพริก แล้วก็มีหลายๆอย่างที่ ได้ทำมานะครับ ครับในส่วนฐานพืชผักพืชไร่นะครับเราก็มีการขยายพันธุ์นะครับเรามีการขยายพันธุ์พืชนะครับขายจำหน่ายนะครับ เรามี จำหน่ายเกี่ยวกับพันธุ์ มะนาว ฝรั่งกิมจูแล้วก็ พริกหลายๆอย่างเราได้รวบรวม จากสมาชิกภายนอกด้วยเข้ามาแล้วก็เราได้ติดต่อกับหน่วยงานต่างๆภาคีหน่วยงานที่มาส่งเสริมเรา ครับส่วนฐานที่สองนะครับเป็นฐานปุ๋ยปุ๋ยหมักนะครับ ในการทำเกษตรผสมผสานแล้วก็เรามีการทำปุ๋ยหมักเองนะครับ แล้วก็มีสมาชิกมาเข้ามาเรียนรู้นะครับฐานปุ๋ยหมักแล้วก็เป็น ฐานสำหรับเล่นดอกแล้วก็บำรุงต้นบำรุงใบการจับแมลงนะครับเราก็ทำให้สมาชิกได้ลดต้นทุนเพื่อเพิ่มรายได้ในการทำเกษตรผสมผสานนะครับ ฐานเรียนรู้ที่สามคือฐานเรียนรู้การปลูกหญ้าแฝกนะครับเพื่อป้องกันการชะล้างการพังทลายดินครับ เราก็มีการปลูกหญ้าแฝกตามแนวบ่อนะครับเพื่อ การลด การสูญเสียของธาตุอาหารพืชจาก พื้นที่นะครับและใบอ่อนของหญ้าแฝกเรามีการนำมาทำประโยชน์เพื่อเป็นอาหารของปลาแล้วก็ด้านปศุสัตว์แล้วก็มีการให้หัวนะครับ ใบอ่อนๆแล้วก็ให้หัวให้แพะได้นะครับครับฐานเรียนรู้ที่สี่เป็นฐานประมงนะครับในแปลงแห่งนี้เราก็มี การจัดการฐานเกี่ยวกับด้านประมงนะครับเรามีประมงเรามีการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์บ่อดินนะครับเราก็ได้ลดต้นทุนโดยการใช้แหนแดงมาเป็นอาหารนะครับ ครับฐานที่ห้าก็เป็นฐานการ เลี้ยงสัตว์นะครับการเลี้ยงสัตว์เรามีการเลี้ยงสัตว์ เกี่ยวกับไก่แพะวัวแล้วก็ไก่พื้นเมืองนะครับเราก็ใช้แหนแดงเหมือนกันเพื่อลดต้นทุน ในการ ทำอาหารนะครับ ครับผมในฐานะเกษตรกรต้นแบบของอำเภอยี่งอก็ผมได้ศึกษามาตลอดเกี่ยวกับแหนแดงนะครับคือในตัวแหนแดง มีโปรตีน สิบเจ็ดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้ศึกษาจากกรมวิชาการต่างๆที่เข้ามาให้ความรู้แล้วก็ผมได้ศึกษาจาก Google มั่งอะไรมั่งนะครับเพื่อมาพัฒนาเกี่ยวกับแหนแดงนะครับ เพราะว่าในตัวแหนแดง เป็น พืชที่มหัศจรรย์นะครับสามารถลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์มาทำปุ๋ยก็ได้นะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของแหนแดง แล้วก็แผนอนาคตจะทำฐานเรียนรู้เกี่ยวกับแหนแดงนะครับก็ได้ติดต่อและปรึกษาเกี่ยวกับแหนแดง ให้เกษตรอำเภอของเกษตรอำเภอยี่งอเรามาทำ ฐานเรียนรู้เกี่ยวกับแหนแดงนะครับ